สวัสดีค่ะ โสภิตาตันธนาทิพย์ นักศึกษาปริญญาเอก และศิษย์เก่าปริญญาโท สาขาวิชาพัฒนามนุษย์และสังคม คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางคณะศิลปศาสตร์กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาโท ในหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต และนักศึกษาระดับปริญญาเอก ในหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพัฒนามนุษย์และสังคมค่ะ ซึ่งดิฉันขอแนะนำหลักสูตรทั้งสองระดับนี้ค่ะ ระดับปริญญาโทเป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพัฒนามนุษย์และสังคม ซึ่งหลักสูตรนี้เรามุ่งเน้นผลิตมหาบัณฑิตให้มีคุณธรรม มีความรู้ความเข้าใจมนุษย์และสังคมแบบองค์รวม มีทักษะแสวงหาความรู้ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมภาคใต้ ด้วยกระบวนการวิจัย สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเอง และสังคมระดับชาติค่ะสำหรับหลักสูตรเราแบ่งเป็น 3 แผน คือแผนก.1 ที่เน้นทำวิทยานิพนธ์ แผนก.2 ที่มีเรียนรายวิชาต่างๆ ควบคู่กับทำวิทยานิพนธ์ และแผนขอที่เน้นการเรียนรายวิชาและทำสารานิพนธ์ค่ะ ผู้สมัครต้องสำเร็จปริญญาตรีทุกสาขา โดยแผนก.1 ต้องมีคะแนนเฉลี่ยระดับปริญญาตรี 3.00 แผนก.2 ต้องมีคะแนนเฉลี่ยระดับปริญญาตรี 2.50 ค่ะ สำหรับการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ มีออนไซต์เป็นบางครั้งตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โควิด -19 การเรียนการสอนเน้นการวิเคราะห์กรณีศึกษา การลงพื้นที่ศึกษา การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฝึกกระบวนการวิจัย การตั้งโจทย์วิจัย และฝึกปฏิบัติเพื่อประยุกต์ใช้จริงในชุมชน โดยคำนึงถึงผลกระทบทางสังคมในสังคมพหุวัฒนธรรมภาคใต้ค่ะ หลักสูตรยังเอื้ออำนวยต่อคนที่มีงานทำ โดยไม่ต้องลาเรียน ท่านสามารถนำปัญหาในที่ทำงานมาตั้งโจทย์เป็นวิทยานิพนธ์ได้ ภายใต้คำแนะนำของอาจารย์ที่ปรึกษา เรียนในหลักสูตรพิเศษวันเสาร์อาทิตย์ หรือแผนขอค่ะ ซึ่งใช้เวลาเรียน 2 ปี ค่าเล่าเรียนหลักสูตรปกติเพียงภาคการศึกษาละ 27,000 บาท หลักสูตรพิเศษ 30,000 บาทและหลักสูตรยังมีทุนอุดหนุนค่าเล่าเรียนประจำภาคการศึกษาของหลักสูตรปกติถึง 50% ค่ะ สำหรับผู้ที่คาดว่าจะมีผลงานตีพิมพ์ระดับชาติ TCI ฐาน 1 ค่ะ สำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาสามารถทำอาชีพได้หลากหลาย เช่น นักพัฒนาสังคม นักบริหารบุคคล นักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นักพัฒนาองค์กรภาคประชาสังคม นักพัฒนาชุมชน นักวิจัย นักวิชาการอิสระ หรือสามารถเป็นอาจารย์ในสถาบันการศึกษาได้ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร 074-286718 หรือเว็บไซต์ของบัณฑิตวิทยาลัยค่ะ ตาม QR Code นี้ค่ะ สำหรับคณะศิลปศาสตร์ยังเปิดสอนในหลักสูตรปริญญาเอก สาขาวิชาพัฒนามนุษย์และสังคม ซึ่งเป็นสาขาเดียวที่มีในภาคใต้ค่ะ หลักสูตรนี้เรามุ่งเน้นผลิตดุษฎีบัณฑิตให้มีคุณธรรม มีความรู้ความเข้าใจมนุษย์ และสังคมแบบองค์รวม ความเชี่ยวชาญในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ ภายใต้บริบทสังคมพหุวัฒนธรรมภาคใต้ ด้วยกระบวนการวิจัย สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาตนเอง ชุมชน และสังคม ทั้งระดับชาติและระดับสากลค่ะ สำหรับหลักสูตรแบ่งเป็น 2 แผน คือแบบ 1.1 ที่เน้นทำวิทยานิพนธ์ กับแบบ 2.1 ที่เรียนรายวิชาต่างๆ ควบคู่กับวิทยานิพนธ์ ทั้ง 2 แผนใช้เวลาเรียน 3 ปีค่ะ สำหรับหัวข้อวิทยานิพนธ์อาจเป็นเรื่องราวต่างๆ เช่น การพัฒนามนุษย์และสังคมในศตวรรษที่ 21 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงานในภาคราชการและเอกชน ชุมชนกับการปรับตัวเพื่อความเข้มแข็งและการดำรงอยู่ กระบวนการสร้างและพัฒนาชุมชนให้เป็นเครือข่ายที่ยั่งยืน ความหลากหลายของชาติพันธุ์ ศาสนา การศึกษา วัฒนธรรม กับการพัฒนามนุษย์และสังคม มิติของภาษา วรรณกรรม ศิลปะ และดนตรี การท่องเที่ยว สุขภาวะ หรือจิตวิทยามาใช้กับการพัฒนามนุษย์และสังคมค่ะ สำหรับผู้ที่สมัครต้องสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโททุกสาขา โดยแบบ 1.1 ต้องมีคะแนนเฉลี่ยระดับปริญญาโท 3.5 แบบ 2.1 ต้องมีคะแนนเฉลี่ยระดับปริญญาโท 3.25 ค่ะ ในรูปแบบการเรียนการสอนจะเน้นการสอนแบบออนไลน์ มีออนไซต์เป็นบางครั้ง การเรียนการสอนเน้นการวิเคราะห์และสังเคราะห์กรณีศึกษา การลงพื้นที่ศึกษา การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียน ฝึกกระบวนการวิจัยอย่างลุ่มลึก จัดโครงสร้าง เสริมสร้างประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง การตั้งโจทย์วิจัย และฝึกปฏิบัติจริงในชุมชน โดยคำนึงถึงผลกระทบทางสังคม วิเคราะห์ วิพากษ์การพัฒนาที่อยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมภาคใต้ เพื่อนำไปสู่แนวคิดในการพัฒนามนุษย์และสังคม และสร้างองค์ความรู้ใหม่ ส่งเสริมให้นักศึกษาจัดเวทีเสวนาวิชาการ ตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก เพื่อสร้างโอกาสการเป็นผู้นำทางวิชาการค่ะ ค่าเล่าเรียนการศึกษาเพียงภาคการศึกษาละ 27,000 บาท หลักสูตรมีทุนอุดหนุนค่าเล่าเรียนประจำภาคการศึกษาสำหรับผู้ที่คาดว่าจะมีผลงานตีพิมพ์ระดับนานาชาติ ทั้งแบบเต็มจำนวนและแบบจ่ายเพียงครึ่งเดียวค่ะ สำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรนี้ สามารถยึดเป็นอาชีพ หรือพัฒนาอาชีพสำหรับอาจารย์ในสถาบันการศึกษา นักวิจัย นักวิชาการอิสระ พนักงานรัฐวิสาหกิจ นักบริหารบุคคล นักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นักพัฒนาองค์กรเอกชน หรือนักพัฒนาชุมชนค่ะ บัณฑิตของหลักสูตรหลายคนได้สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจ อาทิเช่น ได้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่น ศิษย์เก่าดีเด่น ในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ และมีผลงานการตีพิมพ์ระดับนานาชาติ ทั้งสกอปัสและ ISI ซึ่งบัณฑิตล้วนมีความก้าวหน้าในอาชีพอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร 074-286721 หรือเว็บไซต์ของบัณฑิตวิทยาลัยตาม QR Code นี้ค่ะ แล้วมาเรียนด้วยกันนะคะ